ว่าด้วยมุสาวาทคำว่าย่อมก้าวล่วงสู่ความเป็นคนพูดเท็จ อธิบายว่า มุสาวาทตรัสเรียกว่าความเป็นคนพูดเท็จ คนบางคนในโลกนี้อยู่ในสภา อยู่ในบริษัท อยู่ท่ามกลางหมู่ญาติ อยู่ท่ามกลางหมู่ทหาร หรืออยู่ท่ามกลางราชสำนัก ถูกเขาอ้างเป็นพยานซักถามว่า ท่านรู้สิ่งใดจงกล่าวสิ่งนั้น บุคคลนั้นไม่รู้ก็พูดว่ารู้ หรือรู้ก็พูดว่าไม่รู้ ไม่เห็นก็พูดว่าเห็น หรือเห็นก็พูดว่าไม่เห็น เขาพูดเท็จทั้งที่รู้ เพราะตนเป็นเหตุบ้าง เพราะบุคคลเป็นเหตุบ้าง เพราะเหตุคือเห็นแก่อมิตรเล็กน้อยบ้าง ด้วยประการฉนี้ นี้ตรัสเรียกว่าความเป็นคนพูดเท็จ อีกนัยหนึ่ง มุสาวาทมีได้ด้วยอาการสามอย่าง คือ 1. ก่อนพูดเธอก็รู้ว่าเราจักพูดเท็จ 2. กำลังพูดก็รู้ว่าเรากำลังพูดเท็จ 3. พูดแล้วก็รู้ว่าเราพูดเท็จแล้ว มุสาวาทมีได้ด้วยอาการสามอย่างเหล่านี้ อีกนัยหนึ่งมุสาวาทมีได้ด้วยอาการสี่อย่าง ด้วยอาการห้าอย่าง ด้วยอาการหกอย่าง ด้วยอาการเจ็ดอย่าง มุสาวาทมีได้ด้วยอาการแปดอย่างคือ 1. ก่อนพูดเธอก็รู้ว่าเราจักพูดเท็จ 2. กำลังพูดก็รู้ว่าเรากำลังพูดเท็จ 3. พูดแล้วก็รู้ว่าเราพูดเท็จแล้ว 4. ปิดบังทิฏฐิ 5. ปิดบังความพอใจ 6. ปิดบังความชอบใจ 7. ปิดบังความสำคัญ 8. ปิดบังความจริง มุสาวาทมีได้ด้วยอาการแปดอย่างเหล่านี้ คำว่าย่อมก้าวลงสู่ความเป็นผู้พูดเท็จได้แก่ ย่อมก้าวลง คือย่อมอย่างลง อย่างลงเพราะเข้าถึงความเป็นคนพูดเท็จ รวมความว่า ย่อมก้าวลงสู่ความเป็นคนพูดเท็จ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ลำดับนั้น ภิกษุนั้นถูกถ้อยคำของคนอื่นตักเตือนแล้ว ย่อมสร้างศัตรา เธอย่อมก้าวลงสู่ความเป็นคนพูดเท็จ นี่แหละเป็นเครื่องทำให้ติดใหญ่ของเธอ 55 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุในเบื้องต้นได้สมญานามว่าเป็นบัณฑิต อธิษฐานการเที่ยวไปผู้เดียว ต่อมาเธอประกอบในเมถุนธรรม ก็จักมัวหมอง เหมือนกับคนโง่ ฉะนั้น